โรงพยาบาล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนสาวนะคะ เชฟสองของเราทำขนมจีนซาวน้ำนะคะ นี่ค่ะ มาให้กินพี่น้องเอ้ยมาเบิงมาเบิงแล้วก็มีผักลวก แล้วก็มีขนมจีนนะคะ นางทำมาให้เสร็จทุกอย่างนะคะ นี่ผักเคียงนะคะ ดูค่ะ มีถั่วมีแตงนะคะ
อย่าถ่ายหน้าฉันนะ
นั่นอีกแล้วค่ะ ได้ยินเสียงจำได้ไหมคะเพื่อนๆอย่าถ่ายหน้าฉันนะคะ เดี๋ยววันไหนจะแคปรูปมาฝากนะคะ ดูค่ะ ต้องใช้มือเนาะ
เออนั่นแหละ เอาน้ำปลาไหม
พอดีฉันเลย
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
เป็นเขาอยู่เป็นนั่งเป็น
นี่ค่ะเพื่อนๆ แซบ
เดี๋ยวลงมาจะไปล้างจาน
แซบดูดนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เหมือน อันนี้ไม่น่าจะเป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแต่เขาทำเครื่องมามันจะหอมไปทาง ขิงใช่ไหมป้าเนี่ย หอมขิงขาวเนี่ย มันจะหอมอันนี้นะคะ แล้วก็จะกลมกล่อมมะเขือเทศกับผงนัวนะคะ แซ่บค่ะ
เพื่อสุขภาพได้เลยเนี่ย
ใช่ นี่นะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องดู ไปไหนก็มีแต่เรื่องอยู่เรื่องกินนะคะ ดิฉันนะคะ นี่ค่ะเพื่อน
อดอยากปากเปียก
ๆอดอยากมากเลยค่ะผอมเอาผอมเอาพี่น้องเอ้ย
ตลอด อดอยากปากเปียก
ยายอ้อยบอกว่าอดอยากปากเปียกใช่ไหมยายอ้อย ดูค่ะ
ไม่ค่อยได้อยู่ได้กิน
เดี๋ยว แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องขอเวลากินก่อนนะคะแซ่บๆค่ะ
กินก่อน
อุ้ยนี่นะคะ ดู มีกระชายมีน้ำมะขามนางปรุงมาให้เสร็จสับค่ะ ใส่ยันเห็ดหอมเห็ดหอมใช่ไหมป้าเนาะ
อืม
หรือน้ำมะขามเปียกน้ำ
ไม่รู้ว่าอะไรเราก็ไม่เคยกิน
มะขามเปียกมะขามเปียก แล้วลวกผักมาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ ผักสดผักลวกนะคะ มาด้วยค่ะมา
ตอนแรกนึกว่าปั้นจาด
นี่ค่ะ อาจารย์ไม่ใช่เหรอ
เออ
<laughs> โอเคค่ะ ไปกินแล้วจ้า